ไทยไทย เมาท์ทูเมาท์
มาค่ะไทยไทยมาชมา
ค่ะ
มาเมาส์กันต่อดีกว่ากับเรื่องราวข่าวในวันนี้ของเรานะคะ
อืม
แต่ว่าสายทางบ้านยังสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันกับแป้งและก็พี่แก้วได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ สี่ แปด สาม และ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ เก้า แปด สาม ค่ะ
ค่ะ ระหว่างรอสายค่ะ อยากเมาส์แล้ว
โอ้ยข่าวน
พอเห็นข่าวหนุ่มๆแล้วอยากเมาส์เลย
ี้ ข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องราวนะโอ้ยของนักแสดงหนุ่มวัยใสวัยละอ่อนมากสำหรับน้องสกายวงรวีนั่นเองนะคะที่หลายคนเนี่ยก็จะรู้จักบทบาทของน้องเนี่ยชัดเจนมากขึ้นเรียกว่าแจ้งเกิดเลยก็ว่าได้จากบทของคุณหมอฉลามนะคะจากซีรีส์รักฉุดใจนายฉุกเฉินนั่นเองนะคะเรียกว่าฮอตมากๆแฟนๆเองก็เลยอยากจะรู้นะว่านอกเหนือจากงานที่เยอะงานที่ฮอตแล้วเนี่ยเรื่องของหัวจงหัวใจจะอะไรยังไงกันบ้างนะคะติดตามข่าวนี้ค่ะโสดอยู่นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สกายวงรวี ปัดแม่หวงห้ามมีแฟน
เป็นไปได้เหรอคะ
อืม ใช่ไหม
เป็นไปได้เหรอว่าเขายังโสดอยู่
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
ทำไมถึงยังโสดอยู่นะคะ น้องสกายเนี่ยเผยว่าเรื่องหัวใจไม่มีครับ
อืม
แห้งเหมือนเดิม
อืม ใช้คำว่าแห้ง
แห้งแบบทะเลทรายครับ แล้วก็หัวเราะด้วย
เออ ค่ะ
จริงๆผมไม่ได้ปิดใจนะ แต่ไม่มีใครเข้ามา
อืม
แต่เรื่องสเปคไม่รู้สิ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่สนใจว่ามีอะไรเข้ามาแต่ผมน่ะเปิดนะ
อืม
และแม่ผมก็ไม่ได้ห่วงด้วย โอ๊ยเลิศชอบ
เออเออเออออกออกมาแก้ให้เลยว่าแม่แม่ไม่ได้ห่วงด้วยเออ
เออแม่ก็ไม่ได้ห่วงนะ คือเรื่องความรักของผมเราก็ไม่ได้ปรึกษาแม่ เพราะว่าไม่มีเลย อย่างที่บอกไปแหละ ตอนนี้แห้งเหมือนทะเลทราย อุ้ย
เออ
คืออะไรอ่ะ
นะ
มีต้น อ๋อเขาบอกว่าเหมือนทะเลทราย แล้วก็มีต้นกระบองเพชรเกิดขึ้นด้วยเออแห้งจัดอ่ะ
โอ้ตายละลูกนะคะ เห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็ถามอีกว่าน้องกลับมาฟิตหุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องก็บอกว่าใช่ค่ะ เพราะว่าตอนช่วงโควิดนี่นะคะ ก็เรียกว่ากินเยอะนะคะ หุ่นก็เลยแบบเพละไปก็พยายามกลับมาอยู่
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเล่นเอา firm firm ไม่ได้กะว่าจะเล่นเป็นแบบโอ้ต้องกล้ามปูอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ แล้วก็หลังๆเนี่ยเขาบอกว่าจะเน้นเป็นการวิ่ง
ค่ะ
cardio นะคะ burn อะไรอย่างงี้มากกว่า น้ำหนักเนี่ยก็น่าจะลงไปได้ประมาณ สองสาม โลแล้วครับพี่ ตอนที่น้ำหนักขึ้นมากๆเนี่ยก็คือน้ำหนักเนี่ยก็คือน่าจะแบบเลขเจ็ดอะ
อืม โอ
เจ็ดสิบก้ว่าอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็เขาบอกว่าส่วนสูงก็ balance กันจริงๆ ถ้าเกิดตามมาตรฐานเนี่ยน้ำหนักผมอาจต้อง เจ็ดสิบห้า ด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยนะคะ
อ่าอ่าแต่เขาสูงอะเนาะ
แล้วก็เห็นนะคะก็ถามว่าแบบนี้เนี่ยเตรียมฟิตหุ่นจะมีโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่า น้องก็บอกว่าอาจจะมีในช่วงปีหน้าเลยนะคะ
ค่ะ
ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นพวกเป็นละครเป็นหนังหรือว่าเป็นซีรีส์อะไรเขาบอกว่าทางค่ายเองเนี่ยก็กำลังตัดสินใจกำลังดูๆให้อยู่นะคะ ว่าจะเป็นผลงานทางด้านไหนนะ
อืม
อืม
เขามีมุมแบบคล้ายมาริโอเหมือนกันนะ
นี่แหละ คล้ายๆคล้ายๆใช่ไหมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มากความสามารถนะคะ
เนาะ
แล้วก็แสดงได้แบบหลากหลายบทบาทจริงๆนะคะสำหรับน้องสกายวงรวีนั่นเองนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องสกายด้วยละกันนะคะ
ค่ะ
พี่ๆป้าๆนะคะ
ไทยไทย เมาท์ทูเมาท์